สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับปู่ชา งวดที่ผ่านมาครับปู่ชา เราบอกว่าเรา ให้เลข 22 21 23ผมเลยถามว่า ผมรู้สึกว่าผมคุ้นๆเหมือนกับว่าปู่เคยให้ผม32งวดพูน งวดนี้ก็ยังให้23อีก นะครับนั่นคือตัวเลข มันมีตัวเลขเนาะ ถึงมันเป็นเลขที่ว่า ตรงๆได้แต่ว่าบางคนดูแล้วมันไม่สวยบางคนกับบ่ซื้อเหมือนกันครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับ ปู่ชาเพิ่นฝันแปลกๆปู่ชาฝันหลังจากที่เลขออกเลยนะครับเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นน่ะ เห็นพระรูปหนึ่ง บวช แต่ว่าก่อนจะเห็นพระบวชนี่คือเพิ่นเห็นคนนี่แหละ เห็นคนแบบเนื้อตัวมอมแมมครับสกปรกผมยาวรกรุงรังเหมือนลักษณะเหมือนคนไม่อาบน้ำมาเป็นปีๆอายุก็น่าจะเยอะแล้ว ผมหงอกเต็มหัวเลย แล้วมาพูดกับเจ้าอาวาสว่า ข้าน้อยอยากบวช ซึ่งปู่ชาก็ยืนอยู่ข้างๆของเจ้าอาวาสนั่นแหละ ผู้ชายคนหนึ่งน่ะย่างดงดงดงมาผมยาวๆเนื้อตัวสกปรกไม่อาบน้ำอาบท่ามีกลิ่น หุงนี่แหละ แล้วเดินมาหา เจ้าอาวาสแล้วก็นั่งยกมือไหว้ พูดเป็นภาษาอีสานว่า ข้าน้อยอยากบวช แค่นี้ครับ แล้วเจ้าอาวาสในความฝัน ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ กะใส่ให้ปู่ชายน่ะไปหยิบมีดโกนไปหยิบสบู่ไปหยิบขันแล้วก็น้ำมา ปู่ชาแล้วก็ไปเตรียมของครับ แล้วก็ผู้ชายคนที่ว่าเนื้อตัวมอมแมมครับไปนั่งอยู่ในเก้าอี้สีแดงๆแล้วก็เจ้าวาดท่านก็ เอามีดโกนครับโกนหัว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 ผู้ชายคนนั้น เนื้อตัวเลยบอกครับกลิ่นฉุนมาก กลิ่นอับ กลิ่นเหมือนกลิ่นตุตุเหมือนคนบ่ได้อาบน้ำมานานมาก แต่ถ้าเปรียบอายุ ตอนที่ว่าเนื้อตัวสกปรกนะ ปู่ชาเดาว่า80 80นี่คือคำพูดของปู่ชา แล้วก็หลังจากนั้นครับ เจ้าอาวาสแล้วก็โกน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 จนเกลี้ยงเสร็จ แล้ว เอาน้ำครับเทราดลงบนหัว เชื่อป่ะครับ ตอนที่ปู่ชาเห็นผู้ชายคนนั้นครับ อายุน่าจะราวๆ80 ปี แต่หลังจากที่ว่า โกนหัวแล้วเอาน้ำราดแล้ว หน้าตาเนี่ย เหลื่อมเม่งเลยเหมือนกับ เงาะถอดรูปมันมาในความฝัน ขาวจั๊ว หัวนี่เหลื่อมเม่ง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  โอ้ยหน้าเลื่อมใสมากครับนะ สักครู่หนึ่ง หลวงพ่อ เจ้าอาวาสเล่าให้ผู้ชายว่านะครับขึ้นไปบนโบสถ์ ขึ้นไปในโบสถ์เพื่อที่จะบวชพระให้ มีเจ้าอาวาสครับบวชให้แล้วก็ ปู่ชาก็นั่งอยู่ข้างๆกันแหละ ปู่ชาเล่ากับเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ให้ใส่จีวงจีวรให้แต่งตัวให้ผ้าใหม่ แล้วครับ ปู่ชาครับแกงงมากครับ ตอนที่ว่าปู่ชา ใส่ จีวรใส่แต่งตัวให้กับพระรูปนั้นครับ พระรูปนั้น ไม่เห็นเท้าครับ ขนคิ้วลุกเลยเท้าไม่เห็น เห็นแค่หัวตัวแขนขาแต่เท้าเนี่ยไม่เห็นเท้านี่คือลอยอยู่บนพื้น ปู่ชาขนลุกยาวเลยครับแต่ไม่กล้าบอกเจ้าอาวาส เพราะว่าเจ้าอาวาสท่านบวชให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นครับเจ้าอาวาสเราก็เดินลงไปจากโบสถ์ แล้วก็เหลือแค่ พระบวชใหม่แล้วก็ปู่ชา เราก็เอ่ยถามแบบสั่นๆเลย ว่า เจ้ามาแต่ไส ปู่ชาถามว่าเจ้ามาแต่ไส แล้วพระรูปนั้นครับตอบว่า คอยสิบวชบ่สึก คนละคำถามนะครับคนละคำตอบเลยปู่ชาถามว่า เจ้ามาแต่ไหน พระบวชใหม่บอกว่า ตัวเองเนี่ยจะขอบวชไม่สึก ปู่ชารู้ได้ทันทีครับว่าเป็นผี เพราะว่าไม่มีเท้าแต่เขามีอานิสงส์อยากจะบวชมากๆสุดท้ายก็ได้บวช ปู่ชาถามอยู่สองคำถามคำถามแรกว่า เจ้ามาแต่ไส แล้วถามอีกรอบหนึ่งว่า เจ้าจากปีแล้ว ทำไมถึงปู่ชาถึงถามว่า ท่านกี่ปี เพราะว่าตอนที่ว่าปู่ชาเห็นครั้งแรกครับ น่าจะราวๆ80 ปีเพราะว่าผม หยุกเย่าเปื้อนเหมือนกับคนสกปรกเหมือนคนแก่มากๆราวๆ80 ปี แต่หลังจากที่ว่าโกนหัวออกเสร็จ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ใส่จีวรเสร็จ หน้าท่านเด็กมาก หน้าเลื่อมใสมากแต่ท่านไม่มีเท้าแค่นั้นเอง ปู่ชาก็เลย เอะใจก็เลยแค่อยากถามว่าท่านมาจากไส แล้วท่านจักปีแล้ว พระรูปนั้นครับตอบว่า52 ปี52ไม่ใช่80ปู่ชาคิดตอนแรกว่าผู้ชายคนนั้นต้อง80 ปีแต่ว่าปู่ชาถามแล้วว่า ผู้ชายคนที่บวชอายุ52 ปีครับ52ปู่ชาครับแกเป็นคนที่ว่าชอบตีเลข3ตัว ผีบวชบ่สึกครับ อายุ52แล้วบวชนะครับแล้วบวชก็ต้องเป็น852แล้วก็752ถ้าเป็นคนตายก็052นี่คือตัวเลขที่ปู่ชาแกตี52คืออายุที่ว่าผีบวชเสร็จก็คือเป็น852 752 052นี่คือปู่ชาแกตีแต่เลขที่ว่าปู่ชาแกเอ่ยตั้งแต่คำแรกก็คือ80 80นี่คือตั้งแต่เห็นตั้งแต่ตอนแรกครับ ฝันบ่ยากหรอก แต่ในความฝันคือจำรายละเอียดได้แม่นมาก แม่นมาก ส่วนตัวเลข3ตัวนี่คือปู่ชาไม่ได้ฝันไม่ได้เห็นตัวเลขหรอกแต่ว่าปู่ชาจับจากอายุใส่เอาแค่นั้นเองครับ เป็นพระรองจากเป็นพระแล้วก็เป็นผีก็คือเท้ามันก็เป็น7แกก็ตี852 752 052ครับตามนี้แต่เลขปริศนาคือ80เพราะว่าตอนแรกคือปู่ชามั่นใจมากเลยคืออายุน่ะ80แน่ๆหลังจากที่ว่าโกนหัวเสร็จ52ปีพันวะแต่ตอนบวชเสร็จคือหน้าเลื่อมใสมากๆเพราะว่าหัวนี่เหลื่อมเม่ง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 เหมือนคนมีบุญแต่ถ้าเป็นผีนี่คือแต่ถ้าตามหลักจริงๆเนาะคือเขาจะไม่บวชให้จีนะแต่ในความฝันไม่รู้ยังไงคือเจ้าอาวาสบวชให้กับผีตนนั้นไปนี่คือความฝันของปู่ชาครับลองมึงอะไรลองมึงพิจารณาดูครับมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะไม่รู้ได้ว่ามันจะมาเลขตัวไหนแต่ถ้าทุกคนได้ฟังดูพิจารณาดูครับก็ลองดูครับวันนี้ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับปู่ชาหลายๆครับที่ว่าปู่ชาสั่งตุ้มมงคลกับผมเป็นจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปไว้ให้กับหลานๆนะครับคือแกก็พูดเหมือนกันอีกแล้วครับว่ากบหน้าก็เหลือๆไว้แน่เด้อถ้ามีของไผยังตกหล่นก็เหลือๆไว้ให้ปู่นำแน่เพื่อปู่มีญาติโยมที่ว่าเพิ่นอยากพึ่งใบบุญผ่านปู่ก็ประมาณนั้นครับทุกคนยังสามารถสอบถามนะครับจนถึงวันที่5 ธันวาคม 67ผมจะยุติในการบูชานะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างครับมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาครับนะครับก็ขอให้ทุกครับโชคดีกันหมาน1 ธันวาคม 67